เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย วันนี้เรามาวิเคราะห์หวยลาวกันนะครับผมหวยลาวพรุ่งนี้ มาดูว่าพรุ่งนี้จะ ได้เลขอะไรครับผมมาวิเคราะห์หวยลาวด้วยกันนะครับผม งวดที่แล้วนี่ หวยลาวนี่เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์กับเจ็ด เลขห้าตัวก็จะมี หกเจ็ดศูนย์ศูนย์หก สามตัวมันเป็นศูนย์ศูนย์หก ล่างก็ในเว็บก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ ก็มาดูแนวทางพรุ่งนี้กันนะครับผมหวยลาว มาดูคลิปนี้คือ ทำสูตรหวยลาวกันครับผม ได้ยินชัดบ่ครับอันนี้มันโอเคนะครับผมแต่ถ้าบ่ใส่นี่มันมันบ่ได้ยินเลยนะครับผม มามาต่อกันเลย มาทำไปด้วยกันเลยครับผม เดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อน งวดที่แล้วหก หกเจ็ด ศูนย์ศูนย์หก มาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับผม งวดที่แล้วนี่ก็ไม่ได้ลงไว้แต่ว่า ทำได้ศูนย์นะครับผม ก็เจาะเจาะก็ก็เข้าอยู่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกเท่านั้นนะครับผม ก็อยู่ด้วยกันกันยาวๆนะครับผมกับตัวเลขสวยๆ ใครมีตัวเลขในใจแล้วคิดไปด้วยกันเลยนะครับผมว่ามันจะตรงกันหรือเปล่า เพิ่งอาบน้ำมาฮ้อนบ่ครับ เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ กับตอนเที่ยงๆนี่แหละ ผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานเนี่ยครับผม เฮ็ดงานโรงงานก็ได้หยุดวันศุกร์เด้อครับผม ได้หยุดเพิ่ม เพราะว่าลดค่าใช้จ่ายโรงงานไป ก็เลยได้มานั่งอัดคลิปจักหน่อยนึงนะครับผม บ่แน่ดอก อาจจะได้หยุดยาวเลยก็ได้นะครับผม เศรษฐกิจมันบ่ดีครับ มันแย่แล้วครับผม โรงงานผมก็ได้ ฝากให้กำลังใจ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับผม พอมีคลิปใหม่ๆก็จะได้อัปเดตทันนะครับผม ได้หยุดก็ได้หยุดยาวก็ได้กลับบ้านนอกแล้วครับผม ฝากให้กำลังใจอยู่กับตัวเลขกันก่อนเด้อครับผมเดี๋ยวครับ กำลังเก่งครับ ใจเย็นเด้อครับผม พูดคุยทักทายกันนะครับผม ห้าน้อยมือนี้ก็ลงไว้ให้แต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมพอออกอะมาอัปเดตให้ฟัง มือนี้มือนี้ห้าน้อยให้เก้ามาเด่นกับแปดร่องนะครับผมแปดร่องก็มีตัวเลขให้เบิ่งแล้วนะครับผมห้าน้อยมือนี้อันนี้มาเบิ่งหวยลาวกันก่อน มาวิเคราะห์รวมกันนะครับผม ที่เฮ็ดได้ก็จะเป็นเด่นเป็นหานะครับผม เด่นเป็นหา ล่องล่องเป็นสี่หวยลาวด้วยครับผม มาเจอหวยลาว เฮ็ดเฮ็ดสูตรได้หาเด่นหา ล่องเป็นสี่ ตัวเด่นตัวจอให้กะหาศูนย์หาสี่ ให้ตัวแดงครับ ล่องลงมากะหาสองหาหกหาแปดหาเก้า สี่เด่นสี่สี่ล่องสี่ล่องกะ มี สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สามสี่เจ็ด นี่แหละครับผม หวยลาวนะครับผม หวยลาวของวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่สิบแปด ก็วิเคราะห์ร่วมกันได้ ได้มาแบบนี้นะครับผม งวดที่ผ่านมานี้ไม่ได้ลงยังไม่ได้ทำคลิปให้ก็ได้ศูนย์ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม ก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ส่วนสามสีก็ นอนนะครับผมนอนนอนอีกแล้วมีแต่ฟักทองลูก ดูดิ มาดูสิใครเนี่ยมาดูสิ ให้ผู้ชมดูก่อนลูกโอ้ยตัวมันหนักจริงๆเลยเอาเอาเอามันอยู่ด้วยกันนะครับผม ดูดิ ดูดิ ทักทายคุยกันนะครับผม วิเคราะห์ไปน้ำกัน นั่งลงนั่งลงดีๆ ดูดิ แมวอยู่บ้านกับมีตั้งบักเจ็ดแปดตัวนะครับ มันหลงมากก็เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้บัดนี้ หลายตัวแล้วบัดนี้คักอีหลี เขาบอกว่า แมวหาหมาหก แมวหาหมาหกแกเลี้ยง หลายกว่าบัดนี้หลายคัก ใช่ไหมฟักทอง ฟักทองหืม ขึ้นมาทำอะไรนี่หืม เดี๋ยวเขาก็จะมีตัวเลขติ้ง ไว้เบิ่งนะครับผมตัวเลข จับไว้ให้แล้ว ให้ดูความหนาฮัก มันฮ้อนครับผมฮ้อน อยู่บ้านก็ฮ้อนฮ้อน คุยทักทายกันจักหน่อยนึง ฟักทอง ทำอะไรนี่ฮะ จังใดก็อยู่กับช่องน้ำกันไปกันไปยาวๆเด้อครับอย่าฝ่าวถิ่มอย่าฝ่าวปะ ได้ตัวเลขมาฝากแล้วล่ะหวยลาว ถ้าชอบก็จัดไปเลยนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกันไปยาวๆนะครับผม ใช่ไหมฟักทองลูก ก็อยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย แบบมีอย่างกับลงไปเป็นเรื่องเล่า คลายเครียดอย่าไปซีเรียสกับมันเด้อครับผม เลขก็มีเขามีหลุดธรรมดาแหล้วครับผม เฮ็ดไว้เป็นแนวทางคือว่ามันเฮ็ดได้สูตรแบบนี้มาครับผม อันนี้บ่ได้ตัดขนนะครับ บ่ได้ตัดขนขนก็ยาวแล้ว ตัดเองนี่แหละครับผม อยู่นำกันมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ ตัวแรกเลยที่เลี้ยง สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาบอกแนวทางหวยลาวพรุ่งนี้วันที่สิบแปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับวันนี้ก็ ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่มารับชม ทอง พักทองเร็วเลย